สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับมื้อนี้นะครับแอดจะพามา เอฟ ซี ทุกท่านมาตาม แนวทางฮานอยแม่บัวฝันแม่นนะครับ ซึ่งหมู่บ้านนี้เขาสามสองตรงๆเลยนะครับ มื้อก่อนนั่นก็เขา เจ็ดห้าตรง มื้อวานนี้ก็เขาสามสองตรงนะครับ ซึ่งมื้อนี้นะครับแม่บัวฝันแม่น ลงไปยามตุ้มกบนะครับ อยู่ที่สระเจ้าของเองนะครับ เอาหลังนี้บ่มีเนาะครับเนาะ เอาหลังแรกได้แล้วนะครับ หลังแรกได้มาแล้วตัวหนึ่งนะครับ เอาไปยามหลังต่อๆไปนะครับ หลังนี้บ่มี บ่เข้านะครับ เอาไปหลังต่อๆไป แม่บัว เอาไปเลยครับ หลังต่อไปนะครับ
เออเข้าเข้าเข้า
เอาเข้าอีกตัวหนึ่งเอาเร็ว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  โอ้ เข่าฮอดกลางวัน เอาอัด อัดทั้งสองข้างเลย
จมออกมาแล้วบ่
ยกเลยยกเลยยกมาเลย โอ้กบเขาดีนะครับ เพราะว่าสระเจ้าของเองใส่ช่วงกลางวันเลยนะครับ
เอาอ่ะอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่แท้นี่
เออ
กบธรรมชาติได้ครับเด้อกบธรรมชาตินะครับบ่แม่นกบเลี้ยง
เอาเอาใส่มาดิ ตัวที่สองตัวที่สอง
ตัวที่สองแล้วนะครับ เอาชมกบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวเลขแนวทางคอยเอาเนาะครับเนาะ เอฟซีทุกท่านครับ
โอ้กบตัวใหญ่ด้วยเนี่ย
โอ้กบตัวใหญ่กบตัวใหญ่นะครับ
โอ้บักหอยก็มีตัวนี้
มีแต่หอยเชอรี่กับเขา โอ้หลังนี้ออกได้นะครับ ออกได้ออกได้นะครับ เพราะว่าแดดร้อนจะเต้นออก ได้นะครับ มีโอกาสที่ออกได้พลิกง่าเลยมันตัวใหญ่นะครับ ไปหลังต่อไปนะครับ ทางนั้นนี่เป็นจังไหนเนาะบัดนี้มีบ่มีบ่
บ่ อันนี้เป็นเนื้อเนี่ยหมด
โอ้ยังบ่เข้านะครับ ยังไม่เข้ายังไม่เข้า
เข้าเข้าเข้า
เข้าบ่
อืม
โอ้เอาไม่เข้าเอาไม่ เอาอย่าไปบ้านพุงพุงกบไปได้หักขาดิ อุดปากอุดปากแล้วแล้วแล้ว
เข้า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 
โอ้เข้าอีกแล้วครับ ตัวที่สาม โอ้ตัวนี้เป็นไง ซ้ำนั่นหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไฟจะฟ้า
หันหน้ามาในทางนี้แล้วเร็วเร็ว
ครับช่วงนี้ก็ แอดก็มาเขามาพักห่มนะครับแดดร้อนนะครับ แดดเริ่มร้อนแล้วนะครับ เนี่ยแม่บัวกำลังเลาะยามตุ้มไปทางด้านนั้นนะครับ ในสระนะครับ สรุปแล้วที่เนี่ยก็คือได้แล้วสามตัวนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ขนาด ใส่ไว้ช่วงกลางวันยังเขาแล้วสามตัวนะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ไปทางนั้นก็บ่ได้เล่นบ่ไปทางนั้น
บ่ได้ได้ทั้งนี้
ได้สามตัวเท่านี้
จ้ะ
คือได้หน่อยเท่าเนาะบัดนี้สามตัวจะพ่อกินบ่เนาะบัดนี้ ได้สามตัวนะครับ เอฟ ซี กบสามตัว โอ้ตัวใหญ่ดีตัวนี้ เอาได้สามตัวก็พอแล้วเฮา พอได้กินเอาวันนี้เอาตัวเลข
ซุ่มโดดโดดโดดออกก็มีสิ
ฝาก พี่ฝากน้องเพิ่นนำ ว่าเอาว่าได้ตัวเลขได้ตัวใดบัดนี้เมื่อคืนนี่ ได้ฝันอยู่บ่
ได้ฝันอยู่
อืม ได้ตัวใดบัดนี้เมื่อวานนี้เขา เขาสามสองตรงๆเมื่อนี้เอาให้เขาอีกคือเก่าเด้อไปฝาก เอฟ ซี เพิ่น
มันนี่มันตัวเมื่อคืนนี่เขียนไว้อยู่ เลขอันสามตัวมันมี ห้าแปดห้าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์เลขสามตัว ห้าแปดเจ็ดห้า วงกลมไว้อยู่นี่ ค่ะนี่นี่วงกลมอยู่นี่
เห็นกันชัดบ่น้อย เอฟ ซี โอ้แดดก็ฮ้อนแล้วนะครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเขาห่มก่อนครับ เอฟ ซี มันสิละลายก่อนนะครับ เขาห่มเขาห่มแล้ว เอาวัน ฝันเมื่อคืนนี่บ่คือเป็นจังใดก็ได้มาจากใด
ฝันเมื่อคืนนี่นะเลขไหลมาไหลมาเพิ่นนั่นมาจอดอยู่นี่ล่ะ มอง
อืม
เลขสามตัว
บัดนี้สองตัวได้บ่บัดนี้เท่า
ได้ ไหลมาเพิ่นก็มาหยุดนี่ล่ะ
อืม
แม่บัวสิบอกละเอียดดอกว่าเอามานี่
สองสองตัวมีตัวใดแน่นอบัดนี้
สองตัวก็ไม่แปดห้า เจ็ดห้า ว่านี่แหละตัวนี้แหละค่ะสามตัวก็ ห้าแปดห้า
กับอีหยังแน่
ที่เน้นค่ะที่เน้น ห้าแปดแล้วก็ห้า ห้าเกต ตัวเน้นเนี่ยค่ะ ห้าเก้า ห้าศูนย์สองสี่ สองห้าสองหก สี่แปดเจ็ดแปดสามสองหกศูนย์ สามหก
โอ้คือหลายตัวแท้มื้อนี้
มันมาหลายน้อยดิ
เอา เอาบัดนี้หลายน้อยสี่น้อยก็เป็นแปดหางเนาะ บัดนี้มักตัวใดหลายเอาประมาณจักเจ็ดแปดหาง วงกลมให้แน่น ตัวที่วงกลมมัก
มาห้าแปด
มักห้าแปด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
ห้าศูนย์คือกันเด้อค่ะ
ห้าศูนย์
จ้ะ ตัวเน้นๆ ห้าเก้าคือกันนะค่ะเด้อ
เอาเพราะว่าออก หกรอบเออออก ออกสี่รอบสี่รอบก็เป็นแปดหางนะครับ ถึงหลายตัวนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เอา แม่บัวกับมีฝากเท่านี้นะครับมื้อนี้นะครับ เอาสวัสดีพี่น้องเฮา
เมื่อวานนี้กับเขาตรงๆแล้วจ้ะเมื่อวานนี้ค่ะ
เอาสวัสดีพี่สวัสดีน้องเฮาเดี๋ยวจะไปเอาตัวเลขสรุปให้นะครับ
สวัสดีค่ะ
เอาครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ฮานอยของแม่บัวมื้อนี้นะครับ ห้าแปดห้านะครับสามตัวนะครับ ห้าศูนย์ศูนย์ วงกลมกลมให้ที่ห้าแปดห้า แล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์นะครับสองตัวมีแปดห้าศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ด ห้าเก้าห้าศูนย์สองสี่สองห้าสองหก สี่แปดเจ็ดแปดสามสองหกศูนย์สามหกนะครับแต่ว่าวงกลมให้อยู่ที่ แปดห้า ห้าเจ็ดห้าเก้าห้าศูนย์สองหก เจ็ดแปดหกศูนย์สามหกนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ แนวทางของฮานอยของแม่บัวก็มีเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่มักที่ชอบไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับนับหนึ่ง นับสอง นับสามครับผมขอบคุณหลายๆครับ เอาสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม มากด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทางช่อง ทองใสพารวยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ กดแชร์ก็ขอให้ท่านได้กดไลค์ขอให้ท่านรวยนะครับกดทั้งแชร์ทั้งไลค์ ทั้งคอมเมนต์ด้วยให้รวยๆเฮงๆปังๆกันไปทุกงวดนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาพาจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ ตามต่อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีกันทุกๆท่านครับผม